ของผมนะครับก็คือก็ตั้งใจฝึกซ้อมครับคือเหมือนเราเป็นจะใช้ความรู้ที่มีแล้วก็ประสบการณ์ที่สั่งสมมานะครับก็คือไม่อยากเวลาถ้าเราเลิกถ้าขาดจิ๊กซอว์ตัวใดไปตัวหนึ่งนะครับก็คงไม่มีวันนี้ถ้าเมเจอร์
สุดยอดครับ
กาตาร์ครับได้เหรียญทองแดงแล้วก็ปี สองพันสิบ ที่กวางโจวประเทศจีน
ป้าแดงสุวลัยสตูลีนะครับที่ช่วยผลักดันผมมาตลอดนะครับ แล้วก็ขอบคุณเม
เหรียญแรกสำหรับทัพนักกีฬาไทยด้วยครับก็ยิ่งรู้สึกดีใจเป็น
ใจกับพี่โจด้วยนะครับ แล้วก็ดีใจกับตัวเองด้วยที่สามารถคว้าเหรียญ
ครับ และช็อตต่อไปนะครับ นี่และอยากจะผันตัวไปเป็นนักกีฬาบ้างเลยฮะ สำหรับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญนะคุณชาญยุทธ ต้องขอขอบคุณคุณชาญยุทธเฮงตระกูล ก็เป็นฮีโร่ของประเทศไทยด้วยนะครับ ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกัน ต่อไปนะครับ ขอเชิญตัว
ก็ความรู้สึกหลังจากได้เหรียญทองครับก็ค่อนข้างดีใจมากแล้วก็รู้ว่าได้เป็นเหรียญทองแรกของทัพนักกีฬาไทยด้วยครับก็เป็นอะไรที่ รู้สึกตื้นตันแล้วครับแล้วก็ยินดีมากครับที่สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยได้ครับ ตอนที่แข่งเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจอยู่แล้วว่าจะต้องได้เหรียญใดเหรียญหนึ่งกลับมาแต่ว่า ไม่คิดว่าจะเป็นเหรียญทองเหมือนกันแต่คิดว่าไม่กลับบ้านมือเปล่าแน่นอนนะครับแล้วก็คือเราก็ทำได้แล้วก็ได้เหรียญทองมาก็ยิ่งดีใจมากๆครับผม
ครับแล้ววางเป้าหมายในการเล่นโบว์ลิ่งต่อไปไว้ยังไงบ้างครับ
ครับส่วนเป้าหมายในการเล่นโบว์ลิ่งนะครับก็คือคิดว่า ซีเกมที่ประเทศสิงคโปร์ก็จะเป็น แมตช์อำลาทีมชาติของผมแล้วครับก็จะเป็นการแข่งขันสำหรับทีมชาติครั้งสุดท้ายของผมแล้วครับก็คือต่อไปก็จะผันตัวเองไปเป็น ผู้ช่วยโค้ชหรือไปเป็นโค้ชก็คือแล้วแต่ทางสมาคมโบว์ลิ่งเขาจะเขาจะกำหนดบทบาทหน้าที่ให้ครับผม
นี่ สินสอดว่ายังไงบ้างฮะ
อ๋อครับก็คือสินสอดแล้วก็เงินอัดฉีดนี่คือแยกกันอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วผมแต่งงานอยู่แล้วครับคือกำหนดการแต่งงานตั้งแต่ก่อนไปแข่งขันเอเชียนเกมแล้วว่าจะแต่งงานวันที่สองพฤศจิกายนครับแล้วก็เหมือนได้เหรียญทองมาเป็นของขวัญนะครับก็คือมันเป็นคนละส่วนกันอยู่แล้วครับก็ไม่ได้เอามาเกี่ยวข้องกันครับส่วนเรื่องสินสอดก็คือหลังจากได้เหรียญทองก็ไม่ได้เพิ่มไม่ได้อะไรเรียกร้องเพราะของเดิมก็ถือว่าเหมาะสมพอสมควรแล้วครับผม
ครับแล้วฝากสุดท้ายนี้ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยครับ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับแฟนๆกีฬาชาวไทยนะครับที่คอยติดตามเชียร์ทัพนักกีฬาไทยนะครับที่ไปแข่งขันอินชอนเกมครั้งนี้นะครับจนพวกเราทำได้ถึงสิบสองเหรียญทองนะครับแล้วก็ขอให้แฟนๆกีฬาชาวไทยนะครับช่วยกันติดตามเชียร์นักกีฬาไทยต่อไปนะครับผมเชื่อว่านักกีฬาไทยทุกคนเนี่ยต้องการกำลังใจอย่างมากครับโดยเฉพาะนักกีฬาที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะตัวผมเองก็เคยไม่ประสบความสำเร็จมามันค่อนข้างรู้สึกรู้สึกท้อแท้แล้วก็รู้สึกบาดเจ็บอะครับก็คือเหมือนนักกีฬาไปก็ค่อนข้างที่จะคาดหวังอยู่แล้วครับแต่คือเมื่อไม่ได้เขาต้องการกำลังใจอย่างมากครับก็คือขอขอบคุณนะครับแฟนๆกีฬาชาวไทยอีกครั้งหนึ่งครับผม